เอาละครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ ก็มาอยู่กัน ไอ ดี Serve สี่เก้าสอง นะครับเซิร์ฟนี้ก็เปิดมาได้แล้ว สอง วันนะครับผมก็วันนี้จะมาบอกแนวทางในการทำอะไรต่างๆนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับสำหรับการซื้อพลังงานนะสำหรับวันแรกนะ ผมแนะนำว่าให้กดซื้อไป แปด รอบนะครับ แปด รอบพอนะครับ หรือว่าจะซื้อมากกว่านั้นก็ได้นะ แต่ว่าถ้าให้ดีก็ซื้อ แปด รอบพอนะครับ แล้วก็ส่วนตรงโฆษณานะครับ แนะนำว่าจะกดเป็นเจ้าพลังงานก็ได้นะครับ แต่ผมกดเป็นเพชรนะครับ เพราะว่าพลังงานมันได้น้อยมากเลย ถ้าเป็นเพชรมันได้ตั้ง สองร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ เราก็ซื้ออะไรได้อีกหลายอย่างเลยนะ แล้วก็ อืม สิ่งที่สำคัญสำหรับมือใหม่เลยนะครับ ห้ามนำเพชรไปแลกเป็นตัวแดงเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับ เพราะว่ายังไงแล้วเกมทางเกมมันก็จะแจกมานะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็สุ่มไปทั้งหมดแล้ว น่าจะเป็น หกสิบ ครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะใกล้การันตีตัวระดับ เอส เอส อาร์ อีกรอบแล้วนะครับ ส่วนสำหรับวันที่สองนะครับ อันนี้พลังงานผมก็จะซื้อไปทั้งหมด สี่ รอบก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้รีบร้อนอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนเจ้าตัวตัวดำแนะนำว่าให้ซื้อวันละ สิบสอง ใบนะครับ ส่วนตัวผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้ออีกทีตอนเย็นเลยนะ แล้วก็ของรายสัปดาห์นะครับ อันนี้เราควรจะซื้อให้หมดภายในวันนี้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะรีสัปดาห์แล้วนะครับ มันจะมาขายอาทิตย์ละครั้งนะครับผม ส่วนเรื่องอันดับพลังตอนนี้ อันดับพลังผมก็ยังอยู่ไม่สูงมากนะครับ ถือว่ายัง top ร้อยกว่าๆอยู่นะ ตัวละครก็อยู่ top หกสิบ อยู่นะครับ เหตุผลที่อันดับพลังผมน้อยเพราะว่าผมยังไม่ได้ฟาร์มจุดเซตมาใส่นะครับ ก็ยังไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะครับ ยังเป็นของธรรมดาอยู่เลยนะ ส่วนสำหรับวันที่สองเรื่องการลงดันนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลงราชาน่านฟ้านะครับ ลง สี่ถึงห้า รอบก็พอนะครับ เพื่อเอา quest รายวันนะ ส่วนเรื่องด่านก็แนะนำว่าให้เล่นให้ครบให้หมดนะครับ แล้วก็โหมดที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ Hero X ปีศาจนะครับ การอัพตัวละครมาใส่ให้มันคละกันนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ เราไม่ควรอัพตัวใดตัวหนึ่งจนมากจนเกินไปนะครับ มันจะทำให้เราไม่สามารถเล่นในโหมดนี้ได้เลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวการเล่นวันที่สามวันที่สี่เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปสอนอีกทีนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ